สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับ Saorad Channel นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันค่ะ ก็ขอฝากคลิปนี้ ไว้กับทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะนำข้อมูลสาระดีๆของเหรียญกษาปณ์ไทยมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ วันนี้เราก็จะพบกับเหรียญ 10 บาท 2 เหรียญ 2 ปีพศค่ะ ซึ่งมีมูลค่าที่นักสะสมไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก หรือแม้กระทั่งนักสะสมรุ่นใหม่นะคะ ก็มีความต้องการที่อยากจะได้เหรียญ2เหรียญนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ เพราะเป็นเหรียญติดอันดับหายากค่ะ ความนิยม ค่อนข้างสูงนะคะ และราคาก็พุ่งกระฉูดเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นด้วยค่ะ พร้อมรับชมคลิปให้จบด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันก่อนเลยนะคะ ลักษณะของเหรียญค่ะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สี สีขาวและสีทองราคา 10 บาท วงขอบนอกมีเฟืองจักสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรค่ะ เรามาดูรายละเอียด และก็ลวดลายของเหรียญด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าค่ะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ ต่อมาเราก็มาดูรายละเอียดด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังค่ะ กลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลค่ะ ซึ่งมีข้อความบอกราคาว่า 10 เบื้องล่างมีเลขบอกราคา 10 โดยมีข้อความว่าบาท คั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าว ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญค่ะ เหรียญ 10 นะคะ ที่มีอักษรเบลนะคะ ก็เอาไว้สำหรับคนพิการทางสายตาค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดของ เหรียญ 10 นะคะ เรามาดูความแตกต่างของเหรียญ 10 บาททั้ง 2 เหรียญกันเลยค่ะว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เหรียญแรกเลยค่ะ เหรียญแรกก็จะมีเส้นขอบนูน ที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ เหรียญแรกค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือ แล้วทีนี้เหรียญที่2ค่ะ ก็จะมีช่องห่างนะคะ ช่องห่างจากนิกเกิลเล็กน้อยนะคะ ตรง คำว่ารัชกาลที่9นี่ก็จะเรียบค่ะ นี่ก็คือความแตกต่างของด้านหน้านะคะ เรามาดูความแตกต่างอีก หนึ่งอย่างค่ะ ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะ นี่ก็คือด้านหลังค่ะ สังเกตดูไหมคะว่าด้านหลังนะคะ จะเหรียญของปีพุทธศักราช 2549 นะคะ จะมีเนื้อเกินอยู่ตรง ลายน้ำตรงนี้นะคะ ตรงลายน้ำ ตรงฐานพระปรางนี่นะคะ นี่ก็คือความแตกต่างของ ด้านหลังนะคะ ของสองเหรียญนี้นะคะ เรามาดูยอดการผลิตกันค่ะ ยอดการผลิตนะคะ เหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช 2538 นะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ 53,700,000 เหรียญค่ะ ราคาอยู่ที่ 150 บาทต่อเหรียญนะคะ เหรียญปีพุทธศักราช 2538 ค่ะ เรามาดูเหรียญที่ 2 กันนะคะ ก็คือเหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช 2549 ค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ 128,903,000 เหรียญค่ะ ราคาประเมินอยู่ที่ 60 บาทนะคะ เหรียญทั้ง2เหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะ นี่ก็คือราคาของเหรียญทั้ง2เหรียญที่เรานำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมข้อมูลกันนะคะ และนี่ก็คือเหรียญปกตินะคะ ราคาปกติของเหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช 2549 ค่ะ ที่ผลิตในปีนี้นะคะ แต่เหรียญที่เรานำมาให้ได้รับชมกันนะคะ มีราคาถึง 500 บาทค่ะ ต่อเหรียญนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกท่านคงให้ความสนับสนุนดูคลิปของเราให้จบนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ